สวัสดีครับท่านผู้ชมนะฮะวันนี้เราก็อยู่ที่หน้า อนุสาวรีย์ของ ขุนสรรค์นะฮะขุนสรรค์นี่ก็ท่านเป็นวีรบุรุษของ ลุ่มแม่น้ำน้อยนะฮะท่านมีประวัตินะมีส่วนเกี่ยวข้องกับ ประวัติศาสตร์ของการรบกับกองทัพพม่านะฮะร่วมกับหมู่บ้านชาวบ้านบางระจันนะฮะท่านขุนสรรค์เนี่ยก็ถือว่าเป็น ส่วนหนึ่งของผู้ที่มี วิชาความรู้ทางด้านศิลปะป้องกันตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการใช้อาวุธนะฮะและก็เรื่องของดาบนะฮะ แล้วก็แต่สิ่งสำคัญที่โดดเด่นก็คือความแม่นยำในการใช้อาวุธ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการต่อสู้นะฮะแล้วก็อย่างน้อยที่สุดเราจะเห็นว่านะฮะในเรื่องของการ สืบค้นหาการสำรวจทุนทางวัฒนธรรมนะฮะซึ่งเป็นโครงการของ มหาวิทยาลัยราชภัฏโดยการดำเนินการของสำนักศิลปะและวัฒนธรรมนะฮะ มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมเนี่ยนะฮะก็พยายามที่จะหาทุนทางวัฒนธรรมนะฮะที่อยู่ในเขตพื้นที่ของอำเภอสรรบุรีนะฮะให้ เพื่อที่จะนำมานะฮะในการ develop หรือว่าการพัฒนา แล้วก็การเพิ่มมูลค่าเพิ่ม ให้เกิดขึ้นให้แก่ท้องถิ่นนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะเราก็ได้พยายามสืบค้นในเรื่องของ ภูมิปัญญาทางด้านอาหารนะฮะเรื่องของปลาร้ามัชฉะเรื่องของปลาร้า <laughs> ทอดนะฮะทรงเครื่องนะฮะซึ่งมีอยู่ในพื้นที่นะแล้วก็มีเรื่องของ ขนมหน้าควายลุยนะฮะเรื่องของข้าวต่างๆข้าวเม่านะฮะแล้วก็ เรื่องของ ภูมิปัญญาในเรื่องของการร้องรำทำเพลงอย่างเพลงลำมนาหรือแม้กระทั่งเรื่องของลิเกนะซึ่งคุณกุ้งสุธิราชนะฮะก็เธอก็เป็นศิลปินใหญ่นะฮะที่มีชื่อเสียงแล้วก็ เป็นตระกูลที่ มีอาชีพในเรื่องของการ และเราจะพบว่านะครับนอกเหนือจากนี้แล้วก็ยังมีความพยายามในการค้นหาเรื่องของแฟชั่นนะแฟชั่น festival นะฮะ fighting film นะฮะแล้วก็ food นะห้าเราได้ค้นพบหลายอย่างเลยทีเดียวเรื่องของเพลงนะซึ่งเรื่องของภาพยนตร์ถ้าเผื่อได้มีการถ่ายทำภาพยนตร์ขึ้นมามันก็เกิดภาพยนตร์ที่ มีการ สืบสานถ่ายทอดเรื่องราวของชาวสรรบุรีก็จะกลายเป็นภาพยนตร์อีกอย่างหนึ่งได้เช่นเดียวกันนะฮะทีนี้เหตุที่เราอยู่ด้านหน้านี้นะฮะก็จะเป็นส่วนหนึ่งของเจ้าเมืองสรรบุรีนะฮะที่ มีบทบาทในการต่อสู้กับ กองทัพพม่า นะฮะซึ่งก็ ถ้าท่านนะฮะถ้าท่าน การที่ท่าน มีส่วนร่วมในการต่อสู้กับกองทัพพม่าเนี่ยทำให้พวกเราในรุ่นหลังนะฮะได้มีโอกาสที่จะดำเนินชีวิตต่อไปได้นะฮะอย่างน้อยที่สุดนะฮะ ท่านแสดงเห็นถึงความรักใน มาตุภูมิของท่านและก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับ ลูกหลานที่อยู่ในปัจจุบันนะฮะให้พยายามรักษา ความมั่นคงของชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นะฮะให้ดำรงอยู่ได้ตลอดไปนะเป็นความมั่นคงอย่างหนึ่งนะเพราะฉะนั้นนะฮะอนุสาวรีย์แห่งนี้นะมีความเชื่อมโยงกับเรื่องของการ พัฒนาของเมืองสรรบุรี ซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยทวารวดีนะฮะทวารวดีนี่เป็นเรื่องของ ประวัติศาสตร์ สมัย กึ่งประวัติศาสตร์นะครับ Proto History นะฮะซึ่งค่อนข้างที่จะสืบค้น แม้จะมีการพบจารึกนะแต่ก็เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับประชาชน เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับราชสำนักและเรื่องราวอื่นๆ ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นก็เลยถือว่าเป็นยุคของ Proto History นะก็คือเรื่องสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ก็คือสมัย กึ่งประวัติศาสตร์จนกระทั่งพัฒนามาสู่สมัยลพบุรีนะแล้วก็ลพบุรีนี่เรารู้เรื่องของสถาบันกษัตริย์ราชสำนักพอสมควรนะฮะแล้วก็ ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ สมัยอยุธยาก็ยังมีความชัดเจน สมัยสุโขทัยก็ยังมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะเพราะฉะนั้นนะฮะ เมืองสรรนี่เป็นเมืองที่ เป็นเมืองเรียกว่าเมืองอกแตกก็ว่าได้ เพราะมีน้ำผ่านไหลผ่านกลางเมือง แล้วก็มีวัดสำคัญก็คือวัดมหาธาตุซึ่งเราได้เดินทางไป เยี่ยมชมกันมาแล้วนะการที่แวะเข้ามาเพื่อสักการะนะฮะอนุสาวรีย์ของขุนสรรนะฮะก็จะเป็นถือเป็นสิ่งอย่างหนึ่งนะที่ได้มาเรียนรู้ร่วมกันเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ความรักชาตินะแม้จะมีใครบอกว่าตอนนั้นยังไม่มีชาติ แต่เราก็มีแหละนะฮะมีความเป็นชนชาติ มีความเป็นเจ้าของพื้นที่มีอธิปไตยเมื่อพม่ายกทัพมารุกรานเนี่ยจะไม่บอกว่ารักชาติได้อย่างไรนะพม่าเขาก็มีความเป็นชาติของเขานะฮะ กัมพูชาเขาก็มีความเป็นชาติของเขา ลาวก็มีความเป็นชาติของเขาเมื่ออธิปไตยถูก รุกรานแล้วก็ถือว่าสิ่งหนึ่งที่จะทำให้พวกเราอยู่รอดได้นะฮะแล้วก็สามารถพัฒนาต่อไปเพื่อลูกหลานของเราในอนาคตได้ สิ่งนั้นคือสิ่งสำคัญที่สุดก็คือความ เป็นชาติและความรักชาติ รักอธิปไตยเหนือดินแดนบูรณภาพของเรานั่นเองนะครับวันนี้ก็คงจะได้คุยกันเรื่องของอนุสาวรีย์ของขุนสรรแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะในเรื่องของการ สืบค้นทุนทางวัฒนธรรมนะฮะที่เกี่ยวข้องกับ แฟชั่นนะฮะเราจะไปที่สวน ส้มโอ พันธุ์ขาวแตงกวานะฮะ ที่สวนกัญญาวีฮะซึ่งอยู่ในเขตตำบลแพรกศรีราชาเช่นเดียวกันขอบคุณมากครับ กราเดเบชู